การก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนย้ายของเงินทุน รวมทั้งสินค้าและบริการต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้มีการเข้ามาลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น หลังสินค้าหลายประเภทจะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษี ซึ่งทิศทางดังกล่าวนั้นน่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจการบิน เนื่องจากเป็นช่องทางสำคัญในการเดินทางติดต่อสื่อสารในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะธุรกิจการบินของไทย ซึ่งมีทำเลที่ตั้งอยู่ศูนย์กลางของภูมิภาค ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเชื่อมต่อไปยังประเทศอื่นๆ
คืออาเซียนเนี่ย พอเปิดเป็น เอ อี ซี แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดใน เอ อี ซี ก็พูดกันมาตลอดเวลาก็คือเรื่องของ connectivity นะครับการเชื่อมโยงทางอากาศเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดอันหนึ่งของของการ ดำรงอยู่อย่างแข็งแรงของอาเซียนเพราะฉะนั้น ถ้ามองในเชิงของภูมิศาสตร์ขณะนี้เนี่ยสาย สนามบินที่สำคัญที่สุดของอาเซียนที่จะเป็นจุด เชื่อมต่อ connectivity ที่สำคัญก็คงจะมีแค่สองแห่งเท่านั้นก็คือสุวรรณภูมิกับแชงกีคือที่เรากับที่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าในเชิงของการเป็น เป็นฮับของอาเซียนเนี่ยยังไงก็หลีกเลี่ยงสุวรรณภูมิไม่ได้แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องทำให้ บทบาทของการบินไทยเนี่ยเป็นฮับ ทำให้สุวรรณภูมิเนี่ยเป็นฮับที่สำคัญที่สุดให้ได้นะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าเราไป underestimate หรือไปไปมองว่าที่แชงกีเขาทำไม่ได้สิงคโปร์เขาก็อยากทำเหมือนกันเพราะฉะนั้น นอกจากเราทำของเราเองเราก็ต้องหันไปมองเขาแล้วคุยกับเขาด้วยว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาทำอะไรให้เป็นลูปกันไหมใช่ไหมครับก็ทำให้ทั้งสิงคโปร์และกรุงเทพเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางที่สำคัญอันนี้คือเหตุเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งทำไมเราต้องคุยกับสิงคโปร์
ธุรกิจการบินของไทยที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนี้เอง ส่งผลให้การแข่งขันระหว่างสายการบินทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยขณะนี้แต่ละสายการบินต่างมุ่งเน้นขยายเส้นทางการบินใหม่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นสายการบินที่มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง จึงได้เปรียบสายการบินอื่นๆ เนื่องจากจะสามารถขยายธุรกิจได้ตามเป้าหมาย ส่วนสายการบินที่มีฐานทุนยังไม่เพียงพอ ก็ต้องไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินหรืออาจเลือกใช้วิธีเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตามรอยสายการบินรุ่นพี่อย่างการบินไทย และไทยแอร์เอเชีย ที่เพิ่งเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ทั้งนี้เองไทยแอร์เอเชียนั้นเข้ามาระดมทุนในนามของบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชน หรือ เอ เอ วี ด้วยการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น ที่ราคาหุ้นละ สามบาท เจ็ดสิบ สตางค์ โดยมีมูลค่าการระดมทุนกว่า สองพั เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งวัตถุประสงค์ของการระดมทุนนั้น ทางไทยแอร์เอเชียจะนำเงินที่ได้ไปใช้ขยายฝูงบิน โดยตั้งเป้าขยายฝูงบินเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม ลำภายในระยะเวลา ห้า ปี เพื่อเป็นการรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทั้งนี้จากความสำเร็จในการเข้ามาระดมทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์ของ เอ เอ วี ทำให้ปัจจุบันมีอีกสองสายการบินรายใหญ่ของไทย ที่เตรียมเดินหน้าเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เช่นกัน นั่นก็คือสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินนกแอร์ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัด ซึ่งบริหารงานโดยตระกูลปราสาททองโอสถ มีแผนนำหุ้นบางกอกแอร์เวย์เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ ปัจจุบันบางกอกแอร์เวย์มีฝูงบินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลำ และมีแผนเพิ่มฝูงบินอีก สองถึงสาม ลำภายในปีนี้ ซึ่งจะส่งผลให้ฝูงบินของบางกอกแอร์เวย์ในสิ้นปีเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ลำ รวมทั้งมีแผนเพิ่มเส้นทางการบินใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้มีแผนเปิดเส้นทางการบินจากกรุงเทพไปเมืองมันดาเลย์ของประเทศเมียนมา ขณะที่ทางสายการบินนกแอร์ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำในเครือของบริษัทการบินไทย ล่าสุดได้มีการยื่นแบบเสนอขาย ไอ พี โอ เวอร์ชันแรกต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนกแอร์นั้นเตรียมจะเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้น แบ่งเป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเดิมของบริษัท Aviation Investment International จำกัดอีก หกสิบสองจุดห้า ล้านหุ้น โดยณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นกแอร์มีฝูงบินรวม สิบหก ลำ และตั้งเป้าขยายฝูงบินเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ลำภายในปีนี้ ขณะที่ก่อนหน้านี้นายพาทีสารสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์ ระบุว่าหุ้นนกแอร์จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมของปีนี้ โดยบริษัทเตรียมนำเงินไปใช้ขยายฝูงบิน และเปิดเส้นทางบินต่างประเทศเป็นครั้งแรก โดยจะเริ่มจากประเทศจีน ขณะที่ปีนี้ตั้งเป้ารายได้และกำไรสุทธิเติบโตอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเครื่องบินที่เพิ่มขึ้น และการขยายเส้นทางการบินใหม่ๆ ซึ่งในที่สุดแล้วเราก็ต้องมารอติดตามกันว่าการเข้ามาระดมทุนของนกแอร์ รวมทั้งบางกอกแอร์เวย์ จะสามารถนำเงินที่ได้รับมานั้นไปใช้ขยายธุรกิจ เพื่อรองรับวัฏจักรขาขึ้นของอุตสาหกรรมการบิน หลังเกิด เอ อี ซี ได้หรือไม่ รวมทั้งหุ้นของทั้งสองบริษัทนั้นจะสร้างความคึกคักให้กับตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหน ไม่เกินปีนี้คงได้รู้กันอย่างแน่นอน อาชวินสุขศรี กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน